อันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ช่องอะไรครับนี่
ช่องคนบ้านนอกสตูดิโอค่ะ
โอ้เจอกันเมื่อ2 ปีที่แล้ว
เมื่อ2 ปีที่แล้ว
เพิ่งจำได้นะครับ อันนี้คุณช่องอะไรครับ
สวัสดีครับ ผม ช่อง Family ครับผมสีทับไทย
อ้าวเมื่อเช้าลูกคุณขี่รถไปหาผมเหรอ
ครับ
แต่ผมมานี่
ไปหาคิดถึง
นี่อีกช่องหนึ่ง
สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพียงแค่นี้นะครับผม
เบื้องหลัง
กดแชร์กดไลค์นะครับผม ช่องไลน์นะครับผม
กิจกรรมตอนเช้าของ
เพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้กล่าวว่าสวัสดีครับ
อันนี้คือเบื้องหลังการถ่ายทำ
เมื่อเช้าเมื่อวานเห็นคุณไปด้อมๆมองๆแถวคอกนู้นใช่ไหมฮะที่คุณลงคลิป
ครับตัวไหนเนาะ เมื่อวานนะ
ลงคลิปเมื่อวาน
ไม่เห็นนะไม่มี
บ่ไม่ไปอยู่ในคอกสีทับไทยไอ้ซุ้มไทย
ครับ ไปครับ
ไม่บ่
ไปตอน
อ๋อ งงครับไปตอนไหน อันนี้มาเที่ยวเหรอครับ
มาเที่ยวค่ะมาเที่ยว
มาเที่ยวแล้วก็ทำวิดีโอไปด้วย
ใช่มาทำวิดีโอด้วยแล้วก็มา
แล้วพักที่ไหนครับ
นี่ค่ะบ้านพี่ไม้ค่ะ
โอ้
มาเก็บที่ช้างเมื่อเช้านี้
อยากดูบรรยากาศช้างครับ
กินนอนที่นี่เลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ค่ะ
บรรยากาศ
บรรยากาศ
โดน
ดีมาก
พี่ไม้ใช้เยอะไหมครับเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยสนุกดี
พาทำความสะอาดช่วงเช้าครับผม แล้วก็ขี่ช้างนะครับ
ขี่ช้างเล่น
ขี่ช้างเล่น
ขี่ช้าง ฝึกทักษะ
ฝึกทักษะ
ไปอย่างนั้นเลยครับมีวิชาศาสตร์ ตำราครับผม
อ๋อได้ครับได้ครับ แล้วคิดว่าจะไปไหนต่อครับเนี่ย
วันนี้เราจะไปไหนต่อหลังจากนี้
วันนี้ก็จะ ทำกิจกรรมทั่วไปครับ
พาไปลงน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
ก็หัดฝึกช้างจับช้างตัวเล็กบ้างอะไรบ้างครับผม
วันนี้ได้เจอยูทูบเบอร์ตัวจริงหลายๆท่านเลย เจอช่องใหญ่ด้วย ดีใจมาก
เราเจอกันนานครับ ตอนนั้นยอด sub เท่าไหร่นะ
2 ปีกว่า
ตอนนั้นประมาณยอด sub ประมาณสัก20,000นะครับ20,000จำได้อยู่
ตอนนั้น20,000
ใช่ครับ
จำได้เลยยังจำได้
จำได้จำได้ครับ
ตอนนั้นอยู่ที่50,000แต่ตอนนี้คุณเสือแซงไปแล้ว600,000กว่าตอนนี้ยังอยู่ที่แสนเดียว แซง
อันนี้แสนนึงนี่มีเขาติดต่อไป ประชุมไปอะไรบ้างไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอที่จริงเราถึงแสนหนึ่งนี่เขาต้องพาเราไปประชุมนั่นตรงนี้นะ
อ๋อจริงอันนี้ไม่ได้มีใครติดต่อ
แต่มีแบบเขาเรียกว่าคนดูแลจากสิงคโปร์มาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยใช่ปะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาก็ติดต่อมานะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนดูแล อยู่ที่สิงคโปร์คอยแนะนำประชุมอะไรต่างๆนะครับ
เดี๋ยวก็มา
ของพี่มาอีกประมาณสัก30,000
ผมยังไม่ถึงง่าย
อีก30,000เดี๋ยวก็มีเฮ้ยแต่ที่จริงไปเมื่อรอบที่แล้วเขาก็ให้คนไปด้วยคนหนึ่งนะครับ แต่ลืมชวนที่ กรุงเทพครับทุกเดือนเกือบทุกเดือนแหละแต่ว่าเรา จะขยันไปหรือเปล่า นี่นะฮะ
ก็ทำไป
โอเคเดี๋ยว จะให้เขาถ่ายดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ลืมนะ ผมตัดออกไป3เทียแต่มัน4เทียลืม ก็เลยลบของเขาใหม่ครับ
มันบินได้ไหม
มีรุ่นแบบว่านะ
ผมไม่ มีไพ่ข้างหน้าดิ
ใช่เขาล้ามเผือกแน่นอน
ฮะ
เขาล้าม
โอ้โห
เขาล้ามเผือกให้
กันลงสิติด
พอยาไม่ยาเบิ้งอยู่บ้านเนี่ย
อ๋อไม่เอาลงก็ได้ตรงนี้
ไทยเราเบิ้งอยู่บ้านเราเคยเห็นบ่
อ๋อบริษัทของกรุงเทพ
เดี๋ยววัดตัวนั้นจะได้เงินหน่อย
ตัวไหน
ตัวที่ข้างล่างเนาะตัวชุด